นี่พญาจงอางด่างนะครับ เนี่ยครับ มันออกใบที่ขาวเลยนะครับขอบแดงนะครับผม แจ็คพอตเลยนะครับเนี่ย เอาหวัดดีครับผมพบกับผมเด็กในหมงอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ผมได้ขึ้นมานั่งอยู่บนเขานะครับตอนนี้ หลังจากฝนที่ตกประมาณอาทิตย์นึงนะครับวันนี้ก็ได้เลงแล้วก็ผมได้ขึ้นมาทนนะครับมาขุดนะครับผมได้ขึ้นมาขุดไม้ด่างนะครับ ชื่อว่าไม้มังเลคุ้นนะครับผมด่าง สีกใบหนึ่งขาวอีกสีกใบหนึ่งเขียวนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผมเดินขึ้นมานะครับผมก็ได้ดูกล้วยด่างไปเรื่อยๆนะครับ มีลูกกล้วยเทือนกับลุยเม็ดนี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แล้วก็นี่กล้วยเทือนต่างปีนะครับผม ดูนะครับ ผมก็ได้ห้าเลียวนะครับห้าเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอตอนนี้ ไม่เลียว ครับรู้สึกว่านี่ครับ รู้สึกว่ามันด่างนะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับ กล้วยเทือนปีนะครับ คือทำความเข้าใจกันก่อนนะครับกล้วยป่ากล้วยเทือนนี่นะครับมีนะครับด่างสีกใบหนึ่งขาวสีกใบหนึ่งเขียวนะครับ แล้วก็ด่างหินอ่อนนะครับปลายใบขาวๆนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับ มันมีคล้ายๆอยู่หลายต้นนะครับโอเคนะครับอย่าไปรอช้าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับมาดูเลยนะครับ ตามมาดูเลยนะ เนี่ยครับ หนึ่งต้นนะครับ ตอนนี้ด่างหินอ่อนนะครับเริ่มนะครับเนี่ยปลายใบข้าวเลยนะครับ เนี่ยครับต้นนึงนี่ออกเรื่องขาดข้าวนะครับเนี่ย มันจะเละยากนิดนึงต้นมันเล็ก ครับหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวผมปล่อยกุดเดี๋ยวก็มาเละต้นอื่นนะ มันต่างเพนี่ครับ เปิดเล่ที่ว่าต้นไหนเดี๋ยวผมเล่ไป เนี่ยครับต้นนี้ครับ นี่ครับ ด่างสีขาวจัดเจนเลยครับ เดี๋ยวมันยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวผมปล่อยมากุดหลาต้นหนึ่ง ครับสามต้นนะสองต้นเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยมันต่างปีนี่เพื่อนๆแต่ว่าตาลายนะครับไม่รู้ด่างไม่ด่างนะครับต้องรอเยอะ เนี่ยครับอันนี้ยังไม่จัดเจนแต่ใด แล้วก็โกเล็กนี่ด้วยขาดรูปจบโกนี้ นะครับ เนี่ยครับใบออกลายอันนั้นเลย นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลยกล้วยโคนนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่ก็มันตั้งปีนะครับกล้วยปี เนี่ยครับ ซึ่งกับตอนนี้ ผมเหี่ยวไปกัน ผมว่ามัน ถ้าเล่แบบนี้มันหนอมันทุกโรคนะครับแต่ถ้าว่าเกิดว่ากลายเป็นสีขาวนะครับสีช้ำนี่ สวยเลยครับตอนนี้เห็นยัง ส่งใบนะครับ ครับตอนนี้สีแล้วนะครับ แต่ผมเอาไป หั่นดูนะครับพาไปเลี้ยงไว้ดูนะครับ เห็นยังครับ เนี่ยเป็นเส้นข้าวมาเลยครับ นี่ตอนนี้ก็เอาได้นะครับผม เดี๋ยวลงปลาไปเลย คอยมากุตีเดียวกันเลยนะครับ ก็ยังมีเลยนี่เราอะมีหลายต้น ไม่เลย เดี๋ยวนะครับยังมีกระบวนนู่นต้นนึงนะครับเดี๋ยวเดินทางนี้นะ โอเคครับก็มาดูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับตอนนี้ทีนี้ เนี่ยครับ มันออกใบสีขาวเลยนะครับขอบแดงนะครับส่งใบขูเหมือนกัน นะครับแต่หยดมันยังไม่อันกันทีนะขอบใบสีขาวเหมือนกันหยด สวยนะครับตอนนี้ เนี่ยครับ ผมว่าน่าจะมีทิศกลายเป็นด่าง 70% หนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาขอโทษ เดี๋ยวครับเนี่ย ไม้ที่ว่าเคยพาเพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็เป็นไม้ที่ข้าวนะครับสวยเหมือนกัน นี่หยดโอนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยต้นไหนมังรีคุ้นด่างกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็ระว่างนั้นก็ระว่างที่เราขึ้นก็เราเดินเล่ปลางๆครับในป่ายาง ครับนู่นเดี๋ยวเดินไปทางนู้นนะครับขึ้นไปทางนู้นเลยนะครับแล้วก็เวียนขึ้นไป ก็ตามมาเลยนะครับ ตามมาเลยครับเดินตามมาเลย โอเคครับเดี๋ยว มี EP หน้าแน่นอนนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะทำเล่แต่กล้วยด่างอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวในป่านี้คือ EP นี้พอน้ำจิ้มก่อนนะครับให้ดูเป็นระหว่างการเดินทางขึ้นไปเล่ไอ้มังรีกุ้นด่างนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเดินกันเลยนะครับ เร่งมากนานเร็วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆกัดใจเลยนะครับตามมาครับ เนี่ยครับเล่เพื่อนๆตัดได้เจ้าเดียว เพื่อนลวกมัดนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ พญาจงอางนะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหมนะครับ โอ้ด่างนี่นะครับเพื่อนๆด่างจริงนะครับ ลังใบเอ็นสีขาวเป็นจุดเลยนะครับ ไม่ใช่โตกรานะครับอันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ด่างนะครับ แต่เล่แบบนี้มันโตกเสือรานะแต่ไม่ใช่ผมว่า นะครับพญาจงอางนะครับ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เล่ไม้ปลางๆนะครับ ตามมาเลยนะ นี่เนี่ยเพื่อนๆปันนี้ครับมังเรก้นปันนี้ แต่ว่าด่างเสใบนะครับ คือด่างชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ครับตามมา โอ้ มาดูครับ เจอกล้องดีเลยนะครับกล้องเด้งเลยวันนี้ นี่พญาจงอางด่างนะครับ เห็นยัง นี่เล่มือผมนะครับมันจะเห็น หันเลยนะครับนี่ด่างนะครับผม นี่บ้านเลยพญาจงอางกอนี้นะครับ นี่กอนี้ไม้ นะครับแล้วกอนี้ด่าง ได้ร่องเด้งเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวนี่คอยมาคุดนะครับ คุดไปทางวัวเลยนะครับ ตอนนี้ ไอ้นี่ไม่ด่างนะครับ คือว่าด่างนะครับผม ด่างเหมือนกันนะครับลังใบที่เก้านะครับเนี่ย นะครับ แต่นี่ตัวขาดดิแน่งเล็กนี่ ซึ่งเราต้องคุดไปทางแน่งเยอะเลย โอเคครับเนี่ยต้นหนึ่ง ขุดไปเลยดีไหมวะ ค่อยเมาวะ เดี๋ยวเราอย่าโลยานะครับเดี๋ยวก็ไปเล่มังเรคุ้นกันดีว่านะครับ โอเคครับ โอ้ตอนนี้จูด่างแล้วนี่ มาเลยมาเลยครับเพื่อนๆ เป็นได้ยิดพอตอนนี้ แจ็คพอตเลยนะครับ วันนี้แจ็คพอตเลยนะครับ พญาจงอางด่าง ซึ่งนี่ตอนนี้ได้แล้วนี่วัวปลอปลาด่างนะครับผม แจ็คพอตเลยนะครับเนี่ย ด่างนะครับ พญาจงอางด่างไอ้นี่ด่างนะครับ เดี๋ยวถึงมังเรคุ้นนะครับด่างเดี๋ยวผมพาไปเลย ขึ้นมาเลยนะครับลมกาเร่งนะครับผม เป้าไม้ของเราวันนี้นะครับไม่ใช่พญาจงอางด่างไม่ใช่พวกโปรดปลาด่างนะครับ เป้าไม้ของเราคือ นัวครับมังเรคุ้นด่างนะครับเดี๋ยวไปพุทธ ถึงไอ้กล้วยปลาเดี๋ยวด่างด่างกล้วยเดือนด่างด่างเมื่อกี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ EP หน้าแน่นอนนะครับผมมานั่งคิดว่า EP หน้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็อย่ารอช้านะครับเดินไปดูกันเลยนะครับ ไม่ด่างด่างไหม ไม่ด่างเห็นเป็นด่างมาเลยนะครับตาลายมาเลย อยู่ไหนเลยว่าตัวนี้นะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเล่ก่อนนะครับเพื่อนๆ จำไม่ค่อยได้แล้วกัน เอาดิ ตามมาครับ นี่ครับ ไอ้ย่าแม่งกินมันเลว นี่ครับ ด่างไหมเพื่อนๆวะนี่ยศมันเพิ่งเตกมาด่างแล้วนี่แม่งกินมันเลวอย่าเสียได้การ์ด เอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ ผมชอบแล้วนี่มังรีนี่ โอเคครับเดี๋ยวกุดเลย ยืมมีดโผมากันแล้วดูล่าเม็ดเดียน เนี่ยครับ ด่างไหมเพื่อนๆวะ ผมว่าด่างนะ เนี่ยครับไม่ได้ลอกนะครับล่างใบ ขาข้าวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่กินได้แล้ว ต้องพาไปกุ้นไหมนะครับไปเลี้ยงไหม เอาละครับวันนี้ก็ได้ตามเป้าหมายที่ผมต้องการนะครับขนาดเจอพญาจงอางเจอวัวปลอปลาผมยังไม่เอาเลย ครับคอยมาเอาวันอื่น แต่กากล้วยเตือนนะคอยคุดไปกับข้าลบ กล้วยป่าด่างนิดๆนะครับพาไปลุนที่บ้าน EP หน้าแน่นอนนะครับตามมากล้วยด่างนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ